Techin Family ครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไป ที่ทะเล และเราก็จะไปปิกนิกด้วยนะคะ ทางมันชันมากเลยนะคะ จริง อยากรู้ว่า น้องคลื่นมันมาได้ไง
วันนี้เราก็มาปิกนิกกันนะ นี่มีครกมาด้วย
แม่เรือ ดูน่ะเรือ แม่เรือ
ครับ
แม่เรือ น่ะ
เห็นแล้ว
นู่น
นี่เรามีส้มตำ เอาจานมาช้อนมาแล้วก็เอาครกมา พี่ภูหิวใหญ่เลยอ่ะ
อืม
ภูมินหิว กินใหญ่เลย รอส้มตำก่อนลูก
อืมไม่ได้จำเลย
เดี๋ยวเราให้เชฟเตชินมาตำนะ เชฟเล่นน้ำอยู่
บางแบบ
เดี๋ยวจะตำส้มตำ พี่ภูทำอะไรครับ
แม่พาหนูด้วยดิ
จัดข้าวเหนียว
กำลังจัดจานอยู่ จัดจานใส่ นี่ นี่มีไก่ย่างนะคะทุกคน แล้วก็มีข้าวเหนียว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอส้มตำแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรารอส้มตำแป๊บ
ขยะ
วิวสวย เดี๋ยวเราจะตำส้มตำกันก่อนเลย โอ้ ส้มตำมาแล้วครับ แล้วก็มีไก่ย่างด้วย โอ้ มีส้มตำ ก็อันนี้อะไร อ๋อ กล้วยย่าง ข้าวเหนียว
กูปิ้งกูปิ้ง
กล้วยปิ้ง
แล้วก็มีน้ำจิ้มของกูปิ้ง
เอาช้อนมาภู
แม่ปะ แม่ไปหาหนู
ปิกนิก ริมทะเล โอ้โห เตชิน
มันเหมือนเอาหัวถลายอ่ะ คิดว่ากลับมา
เอาเล่นน้ำกันค่ะ ทำท่าอะไรอ่ะ <laughs> เอาหัวดุนด้วย
คนมันวิ่งอ่ะ หนูวิ่งอ่ะ ว่าว่าไปไปไปตรงนั้นตรงนั้น
น้ำใสมาก
นี่ตรงนี้มัน ได้ได้ คอยรอเลย ใครถึงก่อนคนนั้นชนะ มานี่ บอกคนว่าว่ายน้ำอ่ะ มาจับชี้เชือกได้คนนั้นเสียนะ ใครจับไม่ได้คนนั้นแพ้ ได้ไหมอ่ะ อ๋อทางนี้มีอยู่ มันจะมีอยู่
น้ำเย็นมากเลย พี่พี่เตเราต้องระวังหินด้วยนะลูกบางทีหินมันคมนะ
ห้ามพาไปโดนหินหินนะ
พี่เตขึ้นมานี่หน่อย มันลึกเกินไปแล้ว
เราก็เลย หรือเป็นกบ
ดูพี่ภู อาจารย์ อาจารย์ทำอะไรครับ
ตูตูตู
มีมานั่งไหม
อาจารย์ภู
อาจารย์คงอาจารย์คง
อ่าอาจารย์มาแล้วอาจารย์
อาจารย์กับลูกศิษย์ เอา
ตาใจนั่งแย่
ร้อนไหมตรงไอ้ตรงนั้นอะ
ไม่หรอ
น้ำเย็นมาก ดี ไหนอาจารย์ อาจารย์ครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปอาจารย์หน่อยครับ
ในที่นั่งทำเหมือนเมื่อกี้ อยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำ
ไปเล่นฝั่งนู้น
โอ้เดี๋ยวจะเอากระถางน้ำ
เจนโอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวดุนเอาหัวดุนทรายทำไม
ชิ เล่นเล่นทรายดีกว่า
ท่าอะไรอ่ะ ไปเล่นทรายกอดทรายกันปะไปกอดทรายกันนะเร็ว
นี่เล่นทราย
ไหนพี่ภู
มันนุ่มอ่ะ
อ๋อ เอาของตักทรายมาพี่พี่ภูนู่นอ่ะ เอานอนแล้ว ไม่มีใครฟัง พี่ภู ระวังหินนะลูก ขุดไป ระวังหินด้วยนะเอ๊ะ เร็วไปแล้วพี่ภูทำอะไรครับ
กำลังสร้างปราสาท แต่น้ำมันซัดอ่ะเออมีไหม ตรงเนี้ย มีแต่อะไรไม่รู้
ชอบแบบอัด
อ่ะเอาอันนี้ให้จมได้ มันไม่ยอมจมอ่ะเดี๋ยวคุณลุมก่อนคุณลุมก่อน
ขนมให้มันด้วยคนนี้
เด็กๆขุดหลุมกันใหญ่เลย เอาท่าหมาแล้วเนี่ย
พอแล้วพอแล้วเต้ชิ
แล้วชินทำท่าเหมือนน้องหมาขุดดินเลย
พอแล้วพอแล้ว พี่กดไว้ อ่า โอ้ยน้ำกระจาย จะขึ้นมาได้ไหม
คุณมินได้ทำเป็นรูปอะไรอุ้ยมันต้องต้องทรายข้างบนนี้เปล่าลูก อ๋อ
มันไม่ลงอ่ะ อาจจะ
ไหนพี่ปูทำอะไรครับ
เจอหิน
เก็บ
แล้วก็ใส่ไป
ก็ไม่นานนะบลอ
อืม
เดี๋ยวพี่ภูก็จะทำทำก่อขึ้นสูงๆเลยพี่ภู เดี๋ยวชี้โบกมือให้เพื่อนๆหน่อย ที่นี่ยังสามารถมาตกปลาได้ด้วยนะคะทุกคน เล่นน้ำไม่ไม่เหนื่อยกันเลยอ่ะเด็กๆอ่ะ
สร้างปราสาทจากไม้ แล้วก็ เออทราย
อ๋อ เป็นเหมือนกรงขังเลยสักอย่างเลยเนาะ
ใช่แล้วก็ดินกบ อืม มันไม่ขึ้น
อืม บ้าน
เอาทำบ้านพี่ฟังเหรอ
เดี๋ยวน้ำมาน้ำซัดระวังบ้านพังนะ
อันนี้คืออะไรลูกมังคุด เหลืองสองพันเก้า
อะไรอ่ะ
เอาชินเอาเตชินเตชิน
แต่แม่อะไรอ่ะ
บ้านพี่จะพังไม่นะ
อะไรอ่ะ เอ้ยอ่ะอ่ะ
แล้วก็เอาหินมาประกบด้วย
ฉีกเลย
เอาไว้กัน
เห็นที่มี
ปราสาทปราสาท
ไม่นะ น้ำมาแล้ว
เห็น น้ำ
แค่นี้ ชิมเล่นน้ำมาปากพูดมาบ่อยมาก
ไหนดูปราสาทหน่อยเด็ก
ปราสาทจะสร้างไม่เสร็จเลย
ๆฮะขอดูปราสาทหน่อย โอ้โห
นี่มีรูนี่ตรงนี้
มีทางเข้าด้วย ไหนดูสิ
นี่
ทางเข้าอยู่ตรงไหนลูก
นี่ทางนี้
โอ้
น้ำมันขึ้นอ่ะ
โอ้ไม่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 
ไม่ไม่ไม่
มันกำลังจะล้ม อ้าเรียบร้อยหัก เออแต่ยังได้อยู่
หอยได้เป็ด ก่อน
เออขุดก่อนขุดหลุมให้ให้น้ำไว้นี่ก่อน
ทำที่กักเก็บน้ำก่อนดีเออทำที่ ทำฝายชะลอน้ำก่อนเด็กๆ
น้ำจะได้ไม่มาได้
อ่า น้ำมันมามันก็จะตกลงไปในร่องก่อน
เออใช่
แล้วก็จะมาที่นี่
เห็นคลองเราเปล่า
เฮ้ยมันมาเต็มเลย
บ่อปลาเตชินบ่อปลา
เออบ้าป่า
สร้างบ่อปลา
มันก็มากบ
เอาน้ำเอาน้ำขึ้นไปสั่ง
เฮ้ยอย่าอย่าน้ำประสาทเดี๋ยวประสาทถล่ม
เอาน้ำให้หมาเดินเล่นรอบ
มันก็ต้องขุดลึกๆดิ โอ้ย
เฮ้ย
น้ำเข้าแล้ว
น้ำเข้าเรียบร้อย <laughs> ไปโดดน้ำกันเลย
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย